ยัดไปเลยยัดไปเลยยัดไป
เหี้ยเหี้ยมาจากไหนวะ
ลุงเยอะมาก
ได้ได้ห่อมาห่อหนึ่ง
ห่อไปเลยห่อไปเลย
ห่อไว้ไหนครับเอาห่อไว้ไหนไปไว้ไหนต่อ
แลบแลบแลบ
ที่นี่แลบ
ห่อห่อห่อหมอห่อหน่วยงานได้เหรอ
เข้าแลบกันใช่ไหมพี่
ได้หมดเลย
ไม่หรอบินให้ดูหน่อยดิ
เข้าแลบลองหมอชุดขาวไปขอถ้าแทงหมอชุดขาวแล้วเนี่ยสิบเอ็มนะตบแล้วสิบเอ็มนะ
มันทำอะไรพี่มันทำอะไรพี่
มันรวบมันรวบแบบโอ้โหว่าตั้งจัด
ตัวอย่างเดียว
ว่ะมันมีหมอชุดขาวด้วยว่ะ
หมอชุดขาวมาขอสิบเอ็มนะพี่
ขึ้นมาน้องขึ้นมาขึ้นมา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แต่หมอชุดขาวมาขอก็มาให้คืนไง
เราไม่ได้กักบ้านนี่
ชุดขาวคืออะไรอ่ะ
เราไม่ได้กักศพที่บ้านนี่
เดี๋ยวกูจอดเดี๋ยวกูจอดข้างหน้าโรงพยาบาลเราแห่เข้าไปเลยนะ
ที่ปกติไงไม่ได้กัก
โอเคป่ะ
แห่เข้าไปทำอะไร
เข้าไปฆ่าไงจัด
ที่ปกติมีกฎหมาย
ฆ่าไปไง
ในโรงพยาบาลเลยเหรอลุง
ได้กักไปที่แบบเรเบล
โดนยึดอาวุธป่ะเนี่ย
ปะ
เชียรถเทียบ
วิมาแล้วขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถดิ
ยัดไปเลยยัดไปเลยยัดไป
ขึ้นรถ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 
ทีบทีบทีบคนนึง
ทีละคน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 
ได้เปมาสองศพ ไปสวยเอาศพเลยไหม ศพเลย
เติงเติงเร็วเติง เติง เติงเติงเติง เติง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  เร็วเร็ว เร็ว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  เร็วเร็ว ขึ้นมาขึ้นมาแล้ว
จะถึงแล้ว
เยี่ย
เยี่ยมาจากไหนวะลุงเยอะมาก
เยี่ยมาจากไหนวะไอ้สัสตำรวจมาจากไหนวะตำรวจมา
แล้วแล้วแล้ว
เยี่ยพี่เติร์กพี่เกียร์ไปแล้ว
เก่งแค่ไหนก็ไม่หมด
มันเยอะจังวะ
แล้วแม่งแต่ละคนสวิตเบสไอ้แวน ไอ้เหี้ยโดนแทงคนเหี้ยก่อหายเลยอ่ะ
กี่ศพกันพี่ตอนนี้
เยอะเลยอ่ะไอ้เหี้ยมันโคตรเยอะเลย
สองศพนะ
มาแล้วโดนอะไรบ้าง ไม่ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าโดนอะไรอ่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เฮ้ยมันมาจากไหนอ่ะตอนแรกมันอยู่อีกฝั่งนึงไอ้เหี้ย เหี้ย ถอดหน้ากากก่อนไหมเราไปดู
เอาไง
ถอดดิ
กระเป๋าในกระเป๋า
ถังเลยนะ
มึงไม่มีเกาะนี่หว่าไม่ใช่หรอมึงมีเกาะกันไหมเนี่ย
มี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 ไม่ป้าแล้วเขาจำชุดไม่ได้หรอ
อะไรนะ
จำชุดได้ไหมอ่ะ
เราก็เนียนไงมันคงไม่ฉลาดขนาดนั้นหรอกจะรอไปรอไปรอ
เอ้าเขาชุบเปล่า
สวัสดีครับคุณตำรวจผมแม็กเอง เอ้าจับผมไหมเนี่ย
อยากให้เขาชุบที่จำหน่อยจำหน่อยจำหน่อย
จับผมไหม
เราเรามาชุบผู้ต้องหาครับ
ใช่เขาคือผู้ต้องหาเหรอเขาคือผู้ต้องหาเหรอใครจะไปรู้ว่าชุบผิด
งั้นรอก่อนเลยครับงั้นรอเลยครับรอเลยครับรอ
ไม่จับทำไมครับเนี่ยคุณตำรวจครับแต่พ่อผมครับคุณตำรวจแต่พ่อผมครับ
ปล่อยไม่ได้ครับ
ขอขอเป็นชื่อด้วยได้ไหม
ผมชุบผิดครับคุณตอรอ
ครับนะครับ
บัตรประชาชนเลยค่ะเช็คชื่อเลย
ปล่อยมือก่อนได้ไหมเราคุยกันด้วยเหตุผลนะฮะคุณตำรวจ
ไม่ครับปล่อยแล้วปล่อยมือแล้วพี่ลังอยู่ไหมครับพี่
ลังลังลังไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยลัง
พี่ลัง
ไอ้ลัง
ครับผม
ช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยตำรวจมาจับกูเฉยอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ถ้าพี่
ไม่กูกูอ่ะกูอ่ะจะไปดูหน้ากูกูอ่ะจะไปโดนกูอ่ะจะไปดูหน้าโจรไอ้เหี้ยแล้วทีเนี้ยกูกูพลาด
อ่าแล้วไงต่อ
แล้วไปโดนโจรไงโจรมันก็เลยตื่นใช่ไม่ไม่ไม่รู้โดนโจร
ฟังผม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 กัน
ลาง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 
อธิบายเหตุการณ์ให้ให้ฟังต้องก่อนอธิบาย
เมื่อกี้เมื่อกี้มีหมอวอมาบอกว่ามีคนโจรอ่ะใส่หน้ากากไปแทงที่โรงพยาบาลแล้วก็แล้วหมอเขาแทงชนะมีได้ศพมาสองศพแล้วก็ก็เอาศพมา
แบบนึงนะหมอเขาแทงชนะ
ไม่หมอหมอเขาช่วยเขาก็ต้องป้องกันตัวเองไหมครับในเขตโรงพยาบาลถูกไหมครับ
อ่าถูกถูกอ่ะไม่หมอหมอเขาแทงได้กูสตันอยู่หมอแทงอ่ะ
เออเขาเขาเขาได้มาสองได้สองเปมาแล้วก็ไปเอาศพมาแล้วเนี่ยลุงแม็กอ่ะเขาก็วิ่งมาชุบศพแล้วเขาบอกว่าเขาไม่รู้
ไม่ผมจะว่าผมอะผมอาจจะ
ศพคนที่หมอแทง
ไม่ผมอะไม่รู้ผมไม่รู้ว่าใครผมอาจจะมาหายแล้ว
เขาเขาเขาชุบ
เพราะว่าผมอาจจะมาเป็นผมอาจจะ
ศพคามือหมอเลย
ไม่ผมไม่ได้ชุบของของหมอไม่ใช่หรอ
คามือหมอเลย
ไม่ผมอะไม่รู้ตะกี้เนี่ยผมมาวิ่งไปแล้วแล้วอยู่ตรงไหนไม่รู้แล้วผมก็ไปโดนไงผมก็บอกผมไปโดนแล้ว
นี่มันหมออยู่หน้าสอนออยู่พี่
อ๋อหมอหมออยู่หน้าสอนอแล้วใช่ไหม
หลังหลังหลังช่วยกูด้วยหลังไม่ยุติธรรมหลัง
ครับผม
ผู้ต้องหา
หลังงงอยู่เลยอ่า
หมอนี่แหละ
โอ้โหไอ้เหี้ยผู้หญิงบานเลย
บายเลยพี่
อ่าหมอผู้หญิงมานี่ก่อนเปิดประตูให้ใครไม่เกี่ยวกันครับใครไม่เกี่ยวกันเดี๋ยวผู้หญิงเงียบๆนะครับมาเข้ามาเข้ามา
ปรับวงกระซิบนะครับปรับวงกระซิบ
แวน
เข้ามาเลยอันนี้เปอะไรอ่ะชาไทยกระซิบ
แวนมึงชุบไอ้เกียร์ดิแวน
โอเคโอเคทีละเรื่องนะ
เข้าแล้วหมอ
อย่าเพิ่งชุบอย่าเพิ่งชุบอย่าเพิ่งชุบเอามึงนะครับสักครู่นะมามาทางนี้มาทางนี้ก่อนหมอผู้หญิงอะที่อยู่ในเหตุการณ์มานี่เอามึงเอาลุงออกไปไม่ต้องเอาลุงมา
ปล่อยปล่อยผมตรงนี้ได้ไหมครับเดี๋ยวผมนั่งรอตรงนี้
ถ้าถ้าหนีโดนโทษเพิ่มนะครับ
ครับขอบคุณครับคุณตำรวจเนี่ยขอนั่งนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้นั่ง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 เนี่ยขอบคุณครับอุ้มก่อนอุ้มก่อนทีนึงได้ไหมฮะคุณตำรวจผมเดินไม่ได้ฮะเอาเอาน้องผมมานั่งด้วยได้ไหมครับ
ได้ห้ามหนีนะครับ
ใหญ่ขนาดนี้หนีไปกันน่าจะหลงครับ
หรือว่าไงวะ
สอนอโดนโดนมากนะไอ้ลุง
ก็โดนเพิ่มไงแต่มึงลองทำท่าแบบเดินเข้าไปแบบเดินได้เฉยดิเดินได้เฉยแล้วถ้ามึงดีได้มึงไปเลยกูไม่รู้ว่าทางไหนนะใหญ่เหมือนกันทำท่าเดินอะที่นอนอยู่ตรงนู้นอะที่นอนอะที่นอนลองหาที่นอนดูเขาเขาจะสลบครับคุณตำรวจพาพาเขาไปนอนหน่อยได้ไหมครับ
คุมมือเขาไว้หน่อยอ่าชุบชุบเลยก็ได้ใส่กุญแจมือเขาไว้เนี่ยใครเนี่ยสโนวี่เนี่ยใครเนี่ยเนี่ยหมอหมอชาติไทยชุบเลยครับแล้วก็ใส่กุญแจมือเลยคุมตัวไว้ก่อน
ลงไปนอนก่อนก็ได้ให้ตำรวจพาไปผบตีอยู่ไหมครับหลังหลังหลังผบตี
ใช่ครับเดี๋ยวเรียกให้ฮัลโหลครับอาติอยู่ไหมอาติอยู่ในบอลไหมครับ
ตำรวจจับเบาๆเด้อะไรนะหมอจะใส่ตีนเหรอโอ้พันห้าโอ้ยแพงไปเปล่า ตำรวจอย่าพาผมมั่วตัวดิ นิ่งๆนิ่งๆอึ๊บ
คู่หนึ่งนะรอสักครู่นะครับรอเจ้าที่มาเพิ่มก่อนติดคดีใหญ่ครับแป๊บนึงดีครับอันนี้ติดต่ออะไรหรือเปล่าครับดีครับ
นะครับ
ติดต่ออะไรหรือเปล่า
แม่ผมมารอพ่อผมครับพ่อผมเป็นคนดี
พ่อผมคนไหนครับ
อีกสักครู่ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน
เอาลูกผมเข้ามาหน่อยได้ไหมครับ
ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
คุณคุณคุณอยู่ตรงนี้ก่อนครับ
ถ้ามัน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 คือข้อผิดพลาดจริงๆครับมันคือข้อข้อผิดพลาด
เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับอันนี้อันนี้ของคุณเหรอครับมาติดต่ออะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับพวก
นี้คนที่ชุบเหมือนกันครับคนที่ชุบเหมือนกัน
โอเคอันนี้อันนี้ควบคุมตัวไว้ก่อนเดี๋ยวรอตำรวจมาแป๊บนึงนะขอตำรวจเพิ่มแป๊บนึงครับขอกำลังเสริมกัน
แบบมัน
หน้าหน้าสอนอมาสอนอมาช่วยล็อกหน่อยนะสอนอ
พี่พี่ผมเขา
อาตีช่วยด้วยไอ้
ครับอ่าทุกท่านอ่ามันมีเรื่องอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ผบตรสูงสุดดิ
อาติอาติมาทางนี้
นะตีแค่นะผมไปละ
อาติอาติมาทางนี้อาติมาทางนี้
ไม่เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับมามามาเดี๋ยวผมอธิบายคือ
ฟังเขาบอกให้ฟังหมอก่อนครับ
เดี๋ยวฟังฟังหมอก่อนครับ
เดี๋ยวฟังซีดีว่าเสียงแม่งโอเคเดี๋ยวมึงมีเรื่องค้างกับกูด้วยสัตว์เดี๋ยว
กูว่าไอ้เหี้ยตีน่าจะไม่ช่วยแล้วไอ้สัตว์
กลับที่เดิมกลับที่เดิมครับแม่เดียวจริงเดียวทีเดียวเชียว
แค่เชียนี่คืออะไรแค่เชีย
ไอ้แวนมึงไปฟังดิไอ้แวนมึงไปฟังดิมึงฟังดิ
ขอขอสอนอเพิ่มอีกคน
เฮ้ยหวัดดีหวัดดีแวน
ล่างพี่ซัน
เดี๋ยวขอฟังนี่ก่อนเลยอย่าเข้ามาใกล้ไอ้ลังคุมตัวไปก่อนเดี๋ยวเสียลูกคดี
เออเครื่องมาหนึ่งสัตว์
อะไรดุงดัง
อะไรหนูเล่าให้มันชัดๆ
อะไรก็ไม่รู้พูดอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้หมอดุงดังดุงดังดุงดัง
กูต้องหาหมอมา
ได้เครื่องอีกไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละจับมั่วจับมั่วละ
มีมีแค่ลุงกับหูชินจังนะพี่ที่ต้องดูไว้
ไหนลุงวะ
เนี่ยหัวงอก
เครื่องล่าง
เนี่ยกางเกงจูโฮเนี่ย
ล้อมา
คุณตำรวจรักษาความปลอดภัย
เครื่องไอ้สัตว์เครื่องมันแพงสุดปะวะ
แล้วมีปัญหายังไง
โอ้โห
มันเป็นปัญหายังไง
กูได้มานี่แพงสุดปะเครื่องมาห้าอันอะ
อ่าแค่นี้สิ่งที่หมอต้องการมีแค่นี้ถูกต้องไหมโอเคโอเคครับอ่ะ
ให้มันดีครับ
พี่เปาพี่เปามี body รถบ้างปะ พี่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 ได้อะไรซ้ำไหมพี่ได้อะไรซ้ำไหม
จิ้มเลยจิ้มเลยอยู่เฉยๆนะครับ
มีพวกชิ้นส่วนนะ
ขยับมาหน่อยครับคุณฮุชชินจังขยับ
มีอะไรบ้างอ่ะ
อ่าหมอชี้หน่อยหมอชี้หน่อย
น่าจะมีล้อรถอะไรสักอย่าง
ล้อรถผมล้อรถผมแลกกับเครื่องได้ปะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมขอขอดูก่อนผมยังอยู่ยังยังไม่เช็คผมเก็บของ
ไม่พี่พี่มาพี่มาสอนอได้ไหมพี่ผมขอแลกกับเครื่องหน่อยดิได้ปะ
ตอนนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไม่ผมคุยโทรศัพท์ครับเสียงเสียงมันดังเสียงมันดังมาพี่มาพี่มาสอนอได้ไหม
ไม่รู้จะเอาอะไรรู้จะเอาอะไรรู้จะเอาอะไรบ้าง
ผมจะเอาเครื่องแลกกับล้อพี่ผมมีเครื่องเยอะ
อ่าโอเคเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนผมขอดูก่อน
โอเคโอเคได้ได้ได้พี่
เดี๋ยวผมต้องหา
ได้ครับ
ครับผม
ตำรวจมี body รถอะไรบ้างไหมครับขอขอแลกหน่อยได้ไหม
รับหลังกูหรอ
ไม่เคยทำอะไรเลยกิ้งก่า ไม่เคย
ผมโดนอะไรครับ
อาติ
เดี๋ยวรอรอสักครู่ครับหมอ
ผมเคยด่าเหรออาติ
อ่ะไม่ไม่หนูไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไปไปอยู่นู้นเลยหมอ
เอาแล้วคนนี้ได้ไหมสามชั้นคนนี้ได้ไหมย่องถ้าถ้าคนที่พี่
อ่ะคือตอนนี้เบื้องต้นคุณทั้งหมดนะฮะสี่ห้าคนเนี่ยจะโดนทำการยึดอาวุธสามวันนะ
ฮะ
เอ้ยโดนได้ไงอ่ะ
โดนได้ไงอ่ะ
ออโต้เลย ออโต้เลย
ผมไม่เกี่ยวดิ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เขาชี้หมดแล้วเขาบอกผู้คนหมดเลยเนี่ย
ไม่มันต้องมีรูปหรือเปล่ามันต้องรูปหรือเปล่า
ชี้แล้วทำอะไรพูดด้วยทำอะไรพวกผมทำอะไร
เขาบอกคุณไปอะไรเนี่ยกระทำอกอ่างอะไรเนี่ย
ไม่มีนะไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไปบุกโรงพยาบาลเป็นหน่วยไปซ้อมเป็นหน่วยคอมมานโดหน่วยซิลหน่วยอะไรเนี่ย
ไม่มีครับเก้ารูปมาเก้ารูปมาถ้ามีหลักฐาน
มาว่าเนี่ยครับคุณวุฒิชินจังเนี่ยกระทำอนาจารในเขตโรงพยาบาล
ฮะ
อนาจารอะไรวะ มันแก้ผ้าได้ไหมเนี่ย
ไม่ฟังผมนะคือถ้าผมทำจริงแล้วผมจะมามายืนหน้าสอนอทำไม
ครับถูกถูก
ตำรวจตำรวจผมผม
ขอหลักฐานหน่อย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอเล่นรอเล่น
รอเล่นรอเล่น
รอเล่น
ตำรวจตำรวจปลดมือ
ใจเย็นครับใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นครับ
มองไม่เห็น
ครับปลดมือครับปลดมือเข้าไป
โอเค
โอเคหมุนได้ละ
แล้วจริงๆปล่อยเขาได้ให้เขาเดินก็ได้เพราะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรคดีร้ายแรงอะไรขนาดนั้นเลย
เขาย่องเบาไงปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไป
แล้วเบื้องต้นผมคุยแล้วนะครับอ่าผบตรสูงสุดตีตอกลงจู ดูแล้ว
ครับพี่
ไหนหลักฐานน่ะต้องมีรูปด้วยนะ
อ่าไม่ฟูฟังผมที่ผมบอกผมล้อเล่นไง
ได้ได้
ผมเคลียร์ให้แล้วเบื้องต้นคือคุณหมอเขาไม่ต้องการอะไรแล้วตำรวจก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น
ช่วยหน่อย
ก็ยึดอาวุธไม่ได้ด้วย
ช่วยหน่อย
ก็ยึดอาวุธไม่ได้ก็
กระซิบ
ใช่อาติ
ช่วยแล้วนี่ไง ช่วยแล้วก็ไม่โดนอะไรแล้วนี่ตอนแรกเขาจะเอายึดอาวุธ
พี่ love ผมเนี่ยอาติพี่ love ผม
เขายึดอาวุธ
ไม่เคยด่า
อ่าเบื้องต้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอก็ต้องการเช็คชื่อเพื่อจะแบ็คลิสต์ปกติเลยเพราะคุณก็บุกอย่างอุกอาจจริงๆนะครับส่วนเบื้องเบื้องที่จริงร้ายแรง
มีล้อแค่หนึ่งอันนะ
อ๋ออ๋อพี่ไม่มีแรกแล้วใช่ปะ
ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้ครับ
ก็เดี๋ยวส่งส่งตัวคุณหลัง
แล้วมีอะไรซ้ำบ้างพี่มีอะไรซ้ำบ้างปะที่เปิดได้
ให้หมอเช็คชื่อคนใดคนหนึ่ง
ตอนนี้เรียบร้อย
ช่วงล่างสามอ่ะ
ช่วงล่างเอาแป๊บนึงนะ
ช่วงล่างสอง body หนึ่งที่ว่างอ่ะ
แล้วอะไรแลกได้บ้างไม่ไม่เอาช่วงล่างอ่ะไม่มีเลยปะ
body ไง
body เอาพี่เอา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 พี่อยู่ไหน
body หนึ่งนะ body หนึ่งนะ
อ่ะ body หนึ่งพี่
ส่วนจะจ่ายเป็น
พี่อยู่ไหน
อันนี้เป็นแก๊งป่ะครับเนี่ยแก๊งเดียวกันหรือเปล่าแก๊งเดียวกันหรือเปล่า
อยู่ไหน
สอนอใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่แก๊งเดียวกันที่โดนหนักนะบอกให้จะมาเดียวกันไหม
แก๊งเดียวกันเลย
อ่ะ
สอนอใช่ไหม
สอนอพี่รอ
แก๊งเดียวกันโดนทีเดียว
ใช่ เจ เค
โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไอ้สัส
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแจ้งอีกรอบนึงเดี๋ยวผมแจ้งให้ลุงลุงทราบอีกรอบนึง
ลุงจะจ่ายแยกหรือจะจ่าย
จ่ายแยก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 
จ่ายแยก
ไม่จ่ายจ่ายอันไหนถูกกว่าไอ้เซิร์ฟกูอยู่โรงไอ้สอนอมึงอยู่ไหน
บอกอยู่ว่าถ้าถ้าจ่าย
ว่าไอ้ไอ้กรณีเนี่ยครับมันไม่มีโทษทางคดีนะครับเพราะว่าทางตอนที่มีการทำร้ายร่างกายกันเจ้าหน้าที่ไม่เห็นแต่ในส่วนนี้คือทางตำรวจขอแค่เช็คบัตรประชาชนชื่อเพื่อส่งไปให้หมอเท่านั้นแล้วก็
ผมไม่ได้ทำอะไรหมอนะครับ
หมอจะดำเนินการยังไงอันนั้นคือส่วนของหมอเลย
ใช่
อันนี้มันเป็นส่วนของ
ไม่คือเนี่ยพวกผมอะพวกผมอะไม่ได้ทำนะ
นี่นี่นี่คุณตำรวจ
ครับตอนนี้คือลุงไม่เกี่ยวครับแค่แค่สองคนนะครับ
คุณตำรวจฟังผมนะ
ไม่ถ้าถ้าถ้าผมถ้าผมขายถ้าผมขายคนให้อย่างเงี้ยตำรวจได้ไหมผมรู้คนทำคนการด้วยกำลังมาสอนอ
เขามีหลักฐานหมดแล้วครับ
ไม่แต่คนการคน
ผมไม่ได้ทำ
คนการกำลังมาสอนอ
ถ้าคุณถ้าคุณเอาเอาตัวการที่คิดค้นแผนเรื่องแย่ๆแบบนี้ได้เนี่ยกับผมให้รางวัลคุณ
ได้ได้เดี๋ยวเขาเขากำลังมา
คุณนำตัวมาคุณนำตัวมา
เขากำลังมาอีกสักแป๊บหนึ่งกำลังมา
ไม่หลังเอาเอาชื่อไปให้หมอก่อน
มีแต่หมอทำพวกผมไม่ได้ทำอะไรเลย
มีตังค์ใช้ไหมเนี่ย
เอาดูดิหมอเนี่ยเขาจ้องจะทำพวกผมยังถือมีดอยู่เลยดูดิเอาหันไปดูดิดูดิ
ไม่มีอ่ะอาติ
อ่าได้เดี๋ยววางให้ และไอ้นาหวานนี่ใครเนี่ย
ญาติครับญาติญาติ
อ๋อโอเคเซิร์ฟอ่ะลุงไหนเล่าเร็วๆ
เออมาถึงยัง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 
แล้วถึงแล้วถึง
เร็วๆสิโอ้หน้าคุกเนี่ยนะ
ก็ไปเอาของให้ลุงมาไง
เร็วๆเร็วๆเลยเร็วๆเลย
เคสอุ้มเยอะมากเลยห้าทีถ้าไม่ได้
เคสอุ้มหมอ
คือจะโดนจะโดนเหมา
อาติลือรู้เปล่าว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 ่าแบบว่าผมนี่คิดถึงสุดหัวใจอาติพี่เลิฟ
ปากแหม อย่าให้พูดนะว่าไปพูดลับหลังอะไรบ้างอะอยากให้บอกนะ
ผมเคยรับหลังหรออาติ
กี่ครั้งดีกว่า
ผมไม่เคยรับหลัง
เดี๋ยวอันนี้แล้ว
ลุงผมเคยด่าลุงไหม
แล้วตอนนี้อัวอัวยศใหญ่สุดนะต้องบอกก่อน
ก็รู้
จริงไหม
พี่พี่เลิฟอยู่แล้ว
รีคูด
จับแล้วนะ
นักเรียนตำรวจอดุลชิยาโบอ๋อยศใหญ่
ยศยศยศห้าดาวปะอันนี้
อันนี้ global รถ global F สิบ
global ด้วย
global อี เอ็ม อ่ะใช่ไหม
ไอ้หลังไอ้หลังดูเขาใส่เสื้อดิ
แต่เขาเขายศ
เขาใส่
เขาใส่เสื้อผบเขาใส่เสื้อผบ
ยศแบบ
ก็บอกอยู่ว่ายศใหญ่
ยศเขาเป็น
ไอ้แรปนี่ไอ้นี่เลย
ต้องปรับ
ไม่กูไม่ไม่ไม่มึงฟังกูไม่อยากรับเงินเดือนเยอะเพราะกูไม่อยากจะกดขี่คนอื่น
เท่าไหร่นะ
แสนหนึ่งต่อครั้งไม่เปลี่ยนก็เรื่อยๆทีละแสน
มายังครับสรุปเขาจะมายังครับเนี่ย
กำลังมาแล้วกำลังกำลังมารอก่อนอย่าให้ทุกคนชี้เป็นเสียงเดียวกันเลยว่าใช่หรือเปล่า
อ่าโอเคไอ้หลังเต็มตัว
ชี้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 ทุกคนชี้
เชิญครับเชิญเชิญเชิญครับเชิญ
เชิญมาครับเชิญมา
ครับผมขอเอาของก่อนครับ
เอางี้เดี๋ยวพวก
เอาของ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 ก่อนเอาของก่อน
ตอนนี้เขากำลังจะชี้
เลขเลขอะไรพี่เลขอะไรพี่
เข้ามา
เลขเลขอะไรพี่เลขอะไร
เอาลุงเอาอะไรเอาลุงเอาอะไรลุงเอาอะไร
พี่พี่เลขอะไรพี่เลขอะไร
ผมเลขสี่แปดเจ็ดครับสี่แปดเจ็ด
อ่ะพี่เอาวอดี้มาโอเคพี่เข้ามาพี่เข้ามา
ครับผม
อ่ะเข้ามาครับเชิญเชิญมาทางนี้ก่อนครับเชิญมา
ยังไม่มาเลย
เรียกเข้าไปข้างในครับ
อ่ะพี่หลง
อ่าหนึ่งสองสามโอเค
เอ้ยเราจะอะไร
ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับขอบคุณที่ให้การเป็นประโยชน์ด้วยแล้วกันให้เขาเป็นคนจ่ายค่าปรับแล้วก็
ครับคุณตำรวจครับครับ
ครับปลอดภัยครับผม
เรียบร้อย
ครับไว้เจอกัน
ครับ
ครับคุณตำรวจครับผมครับจะลบนะ
เอารถหายสัตว์ดีไปก่อนวิ่งไปก่อนเหี้ยเดี๋ยวโดนตามทีหลัง
ไอ้ตีมันมาพี่หลงไอ้ตี
ไม่ลุงไม่ไหวจริงโรงพยาบาลอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยตอนแรกเราไม่รู้ไงเหี้ยไม่โคตรเยอะ
วิ่งกูเข้ามาแบบเยอะมาก
มึงไม่เห็นหรอมันวิ่งมากูบีบแต่ให้มึงแล้วนะ
เห็นในทีคือแบบมาเยอะมากอ่ะ
ไอ้เหี้ยตกใจเลยเออไอ้เหี้ย
ไอ้เกียร์มันก็ไม่สนใจเหี้ยอะไรเลยจะบวกอย่างเดียวเลยสัตว์
ไม่สนใจโถผมบอกให้ตอนแรกกูว่าไม่นึกหรอกออกมาเท่านั้นแหละไอ้สัตว์จะฝูงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยจริง
ไอ้เหี้ยตกใจจริง
มึงต้องมึงต้องดูภาพกูไว้ไปวิ่งแห่บนถนนมากูขึ้นรถก่อนเลยเหี้ย
ผมบอกให้ตอนแรกอะตอนแรกอะตอนแรกผมเห็นสองคนยืนอยู่ตรงนั้นกูว่ากะไอ้เหี้ยกูเข้าโรงพยาบาลหวานๆแล้วไอ้เหี้ยไม่มีสักคนวิ่งออกมาเป็นร้อยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเขาทำพี่หลงไอ้เหี้ยพี่หลงมันโดนกระทืบอยู่ไอ้เหี้ย
พยายามแล้วอ่ะไอ้เหี้ยพยายามสุดชีวิตแล้ว
ไอ้เหี้ยมือเลยทุกคนเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพี่เซิร์กกำลังพี่หลงจัดเลยแล้วไปชุบเขาไอ้เหี้ย
เยอะจริงเยอะจริงไอ้เหี้ยเยอะจัด
โดนกระทืบไอ้เหี้ยอย่างฮา